น่าสงสารแต่ว่ามะม่วงก็น่าสงสารนะคะนอนไม่พอ
ตื่นแล้วก็ดูแลลูกนี่นี่นี่
เพราะลูกนะคะ ตอนนี้นะคะแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะตอนนี้มันสโมกี้นะคะเซ็กซี่ไหมคะ
ตอนนี้ช่อง Fat Mango ของเรานะครับ มีระบบ Membership แล้ว เย้
ว้าว
เพียงแค่กดปุ่มจอยข้างล่างนี่เองเลยนะครับ แล้วก็มาคุยกับเรา
ค่ะ มาคุยกับมะม่วงเยอะๆนะคะรอดูนะคะ สวัสดีค่ะ Fat Mango Channel ขอโทษนะคะเพิ่งตื่นเร็วนะคะก็เลยไม่มีเมคอัพแล้วก็มันผมยุ่งมากเลยค่ะ วันเนี้ยมะม่วงจะไป ทำงานนะคะ หลังจากคลอดลูกแล้วแล้วก็ทำงานครั้งแรกหนังแบบ <laughs> ตอนเนี้ยมันหน้ามันน่าเกลียดมากแต่ไม่เป็นไรค่ะอันเนี้ยมันชีวิตจริงคือไม่ต้องโกหกแบบนี้นะคะวันเนี้ยอ๋อลูกอยู่ไหน ไม่อยู่เพราะว่าแม่มาแล้วก็กลับบ้านแล้วอ่ะกับลูกนะคะจริงๆแล้วอ่ะวันเนี้ยครั้งแรกทำงานหนังแบบใช่ไหมคะแต่ว่ามะม่วงอยากเก็บตังค์ก็เลยไม่ไปแต่งหน้าแต่งผมนะคะคือแต่งหน้าเองแล้วก็ทำผมเองนะคะไป มะม่วงปกติแต่งหน้ามัน ง่ายมากไม่เก่งด้วย <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าช่วงนี้กล้องอ่ะดีมากโอ้มันตื่นเต้นมากเลยค่ะตื่นเต้นแล้วก็คือไม่รู้ว่าป้าแล้วอาจจะมาแล้วรอดูละกันมะม่วงจะกลัวหรือจะทำไม่ได้เป็นยังไงบ้างคะรอดูนะคะวันนี้นะคะมะม่วงคือผิวไม่ค่อยดีค่ะเพราะว่าทุกวันช่วงนี้ลูกอ่ะ นอนแล้วก็ตื่น30 นาทีนอนแล้วก็ตื่นตอนเนี้ยช่วงเนี้ยเจ็บฟันมากเลยน่าจะเวลานอนรำคาญหรือเจ็บแบบนี้นะคะน่าสงสารแต่ว่ามะม่วงก็น่าสงสารนะคะนอนไม่พอ
ตื่นแล้วก็ดูแลลูกนี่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 แล้วก็ทำงานไปทำงานไป
เพราะลูกนะคะไม่เป็นไรค่ะแค่เหนื่อย ตอนนี้นะคะกำลังไปที่สตูดิโอนะคะ คือน่าจะถึงเร็วกว่า คนอื่นนะคะ เพราะว่ามะม่วงเป็นนี้ตลอดค่ะ มีมารยาท <laughs> โอเค เราดูว่าคือมะม่วงวันนี้นั่งแบบดีไหมหรือ ไม่ดีไม่รู้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันตัวแข็งอยู่นะคะ ก็เลยเป็นห่วงมากๆ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ แค่สนุกสนุกแล้วก็เก็บตังค์เพื่อลูก พอแล้วค่ะ โอเค ถึงแล้วนะคะ ที่นี่ที่ดงเดมุน ห้องเยอะมากค่ะ ครั้งแรกที่นี่ถ่ายรูปก่อนนะคะ มะม่วง วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ มันสว่างสว่างแล้วก็มันอากาศดีมาก แล้วก็น่าจะถ่ายรูปสวยๆนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามะม่วงแข็งอยู่อ่ะตัว ก็เลยเป็นห่วงมาก ไม่มั่นใจด้วยค่ะ 안녕하세요
아, 안녕하세요.
<laughs> คือแนะนำนะคะ소개 한번만 해주세요.
네, 안녕하세요. 저는 한국에서 이제 건축일하고 있고, 예, 취미로 촬영하고, 예, 촬영 진행을 하고 있는, 예, 진이라고 합니다.
네.
아,
ชื่อจินใช่ไหมคะจินจินจิน이름จิน
진.
เขาไม่มีแฟนนะคะ <laughs> 얼굴 한번 보여주세요. <laughs> ตอนเนี้ยทำงานเกี่ยวกับ build something อ่ะ คือไม่รู้เรียกว่าอะไรไม่รู้ค่ะ อันเนี้ยถ่ายรูปคือฮาบิตนะคะ แต่ว่าเขาอ่ะเก่งมากนะคะ แล้วก็ไม่มีแฟนอ่ะ แล้วก็เขาอ่ะคนดีแต่ไม่มีแฟน여자친구 없다고 <laughs> คอมเมนต์นะคะ
아, <laughs> 감사합니다.
감사합니다 ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> 콩감.
ขอบคุณค่ะ <laughs> เอ
I think we should talk, talk, talk about it. Diving deep, let it go, say you want it. Talk, talk, talk about it. Gotta know that you want it. Talk, talk, talk about it.
ตอนนี้นะ คะมะม่วงไม่
Diving deep, let it
มั่นใจแล้ว เพราะว่ามันแข็งจริงๆด้วย แล้วก็มัน หน้าเป็นยังไง ต้องทำยังไงไม่รู้ค่ะ แล้วก็ตัวก็ทำยังไง มันน้ำแข็งอ่ะตอนเนี้ย แต่ว่าเพิ่งเริ่มทำงานแล้ว ไม่ต้องห่วงใช่ไหมคะ <laughs> ไม่รู้อ่ะ มันแข็งมากเลยอ่ะ
We should cut to the chase right about now. I think we should talk, talk,
ตอนนี้นะคะ แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ครั้งที่สอง ตรงนี้นะคะ ตอนนี้มันสโมกี้นะคะ เซ็กซี่ไหมคะ ฉันเป็นแม่ ห้ามเป็นนี้ไม่ใช่หรอคะไม่รู้พ่อลูกนะคะแล้วก็แค่ถ่ายรูปสวยๆนะคะไม่ต้องห่วงนะคะ
All night. Too bad I've been sticking on your mind. I know you like it how I rock it from behind. I know it's danger how you taking all my time. Left, right, yeah, you take it all night. Take it, baby, baby, I ain't scared to take it. Oh, and maybe when I take it, oh, I feel it coming down too strong. 'Cause I want ya, and it's hard to resist, 'cause I need ya. And it's hard to be here, 'cause I believe ya. Hold me tight, holding on tonight. Golden cover, let me get to you clean and proper. We are moving, no weekend lover. You gon' have me on your mind forever, ever. Thanks, baby. Turn it down, make it sweet.
เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้น้ำแข็งใช่ไหมคะตอนนี้โอเคแล้วค่ะโอเคนะคะ
I think we should talk, talk, talk about it. Diving deep, let it go, say you want it. Talk, talk, talk about it. Gotta know that you want it. Talk, talk, talk about it. Diving deep, let it go, say you want it. Talk, talk, talk about it. Gotta know that you want it. Hate playing the game.
ว้าเสร็จแล้วนะคะโอ้มันรู้สึก3 ชั่วโมงนะคะ3 ชั่วโมงแต่ว่ารู้สึกคือ1 ชั่วโมงเพราะว่ารู้สึกตื่นเต้นเลยเวลาไปเร็วๆมากนะคะแล้วก็ดีใจด้วยเพราะว่ารู้สึกมาไปเที่ยวมาแบบนี้นะคะตอนนี้ยังไม่แก่ <laughs> ตอนนี้ป้าแล้วใช่ไหมคะมือแม่เป็นแม่ด้วยแต่ว่าคือต่อไปก็เก่งขึ้นเก่งขึ้นนะคะคือพวกลูกนะคะซื้อแพมเพิร์สซื้อนมซื้ออะไรของ โรฮานะคะโอเคนะคะดีใจด้วยวันนี้สนุกมากนะคะ ไม่คิดถึงแม่แล้วด้วยวันนี้เป็นยังไงบ้างเอามาคิดถึงไหม ไม่คิดถึงแล้ว ลูกกับแม่สองคนเราไม่มีพ่อแล้ว เราสองคนไปนะคะ เจอกัน ต่อไปกับพ่อนะคะรวยรวยไปไป รวย รวย บายบายนะ บายบายสองคนไปนะคะเป็ด แมงโก้ จ้า คิดถึงพ่อ